สวัสดีไหมเพื่อน
โครงการศูนย์ภูฟ้าจังหวัดน่านและโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อให้พื้นที่ที่ทุรกันดาร โครงการศูนย์ภูฟ้าส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ และการพัฒนาชุมชน ส่วนโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เน้นการจัดการที่อยู่อาศัยและที่ทำกินอย่างเหมาะสม เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ทั้งสองโครงการนี้ช่วยลดการบุกรุกป่า อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างสมดุลระหว่างคนและธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน
พอเข้าใจแล้วไหมครับฟิล
อ๋อ ปวดจะเข้าใจแล้วครับนัด
ถ้าทุกคนพอเข้าใจแล้ว ผมมีพื้นที่ที่รู้จักอยู่นะครับ
น่าสนใจดีงั้นไปกันเลยไหม
ฮะเดี๋ยวนะครับเชียงใหม่ ผมไปไกลสุดแก่เซเว่นหน้าปากซอยนะครับ
เอาหน้าเอาหน้าไปลองอะไรใหม่ๆกันไปเตรียมตัวไปไปไป
ไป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 
นี่นะครับถุงมือ BT ครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ 1,790 บาทครับ ซื้อได้นะครับ นี่นะครับดูความสวยงามครับ เรียนไปไหนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยพวกเธอมาสายนะ
โอ้อาจารย์ผมเลทแค่นิดเดียวเองครับ
อ้าวอาจารย์เช้าขนาดนี้เนี่ยอาจารย์ยังใส่ถุงมือขายอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ ไม่งั้นผมคงไม่มีเงินสปอนเซอร์ให้พวกคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
พอดีผมจะไปแล้วครับ อาจารย์ช่วยอวยพรผมนิดได้ไหมครับ
อาจารย์ขอให้การเดินทางในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขความสบายนะครับ และขอให้ทำงานนี้ให้สำเร็จ ความรู้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในห้องเรียน เราควรหาความรู้นอกห้องเรียนบ้าง เหมือนพระพันปีหลวงที่ท่านทรงขึ้นมาบนดอยเมื่อ10 ปีก่อน ไม่งั้นเราคงไม่มีโรงเรียนครูอาชีพจนถึงทุกวันนี้หรอก
โอ้ ฟังแล้วซึ้งกินใจมากครับก็ขอก่อนหนึ่งทีครับอาจารย์หยุดหยุดหยุด
ฟิล
โอ้อาจารย์ไม่ต้องเกื้อผมรอผมเข้าใจ
เอาละเอาละครั้งนี้อาจารย์ไม่ได้ไปด้วยนะ แต่อาจารย์จะฝากพี่ TA ไปแทนแล้วกัน
ทุกคนครับ มีใครตามหาพี่หรือเปล่าครับเนี่ย
พี่ชาวีคะพี่จะใส่สูทมาทำไมคะเนี่ยเราไปบนดอยนะคะไม่ใช่งานเลี้ยงการ่า
ปีครับปีครับรถจะออกเร็วรีบบอกกระเป๋าขึ้นรถก่อนตะวันตกดินเลยนะครับ
เดี๋ยวครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ
โอ้ยฝนตกแบบนี้โรแมนติกขนาด
โรแมนติกไอ้หยางโอซาเข้าหน้าหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
โบโบเปิดไล่เลยชีวิตอาซา SDGs 4 ตามอายุ
คอนเทนต์นี้ต้องล้านวิวแน่เลย
โอ้ทุกคนจงเชื่อในแสงหลังพายุสิ
พี่ชาวีคะเก็บมือก่อนค่ะเดี๋ยวฟ้าผ่า
พี่จ๋าขับมาบอลเลยจ้า
ขับมาพี่หนู
โอ้
จะถึงแน่ใช่ไหมพี่
เอาค่ะ
โอ้โหฝ่าพายุมาเจอแดดโอ้โห
I'm so hot มากค่ะ
ตัวเองใส่สูทหรือเปล่า
เหนื่อยใจ
ใส่สูทอะไรขึ้นดอย
โอ้โหอาจารย์
บอกว่าร้อนนี่คืออะไร
โอ้ยโรงเรียนอะไรอ่ะ
บ้านดอยคำ
ไหนอ่ะคุณ
ครูไปไหน
ไม่ไหน
ครูไม่ทำงานเลยอ่ะ โอ้ คุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่สูทมาได้อย่างนอ
คุณหล่อเนาะ
สวัสดีนะเจ้า วันนี้ครูดีใจมากเลยที่ครูเขามาย่าขายอาสาที่โรงเรียนของเรา
เราว่าดีใจมากเหมือนกันครับครูเดือนสุดสวย
ใช่ครับคุณคนสวยวันนี้พวกมีดอกไม้มากันครับ
เขิน
แหมให้เบาหน่อยฟิว โรงเรียนดูเงียบมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆหยุดกันเหรอคะ
อ๋อวันนี้เป็นเรียนต่างปกตินะเจ้าแค่มีนักเรียนน้อย เพราะว่าบางครอบครัวกับบ่ก่อยมีปัญญาส่งลูกหลานเรียน บางคนกับบ้านอยู่ไกลต้องย่างตีนหลายกิโลกว่าจะถึง แต่ถึงจะอ่านโรงเรียนเฮาก็ยังขาดแคลนหลายๆอย่างอยู่นะเจ้า
โห น่าสงสารมากเลยครับคุณครู งั้นไม่เป็นไรครับ วันนี้พวกเราได้มาจุดประกายแสงที่นี่ ให้มีการเรียนรู้ที่มากขึ้นนะครับ
เออใช่แล้วครับ ถึงพวกเราจะมากันน้อยเนี่ย แต่พวกเราพร้อมสู้ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ครับเพื่อการศึกษาติดตามเทียมและเพื่อรอยยิ้มก็กูเดือนด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าไม่ใช่แล้วฟิว
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อการศึกษาติดตามเทียมสิ
ที่นี่เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากโครงการพระเทพและพันปีหลวงสนับสนุนการศึกษาและภูมิปัญญาท้องถิ่นเจ้าเราเลยพยายามผสมผสานการศึกษาและภูมิปัญญาท้องถิ่นตัวเจ้า
อยากชวนเธอ มานะมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง
ใครอยากเรียนเทคโนโลยีกับแม่กันบ้าง
อบอุ่นจริงใจ
มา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 
เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตั
อันนี้อะไรเอ่ย
ว
ฐานนี้นะคะเป็นฐานที่2ซึ่งฐานนี้เนี่ยมีชื่อว่าโยนใบไม้ตัวเลขถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยเก็บได้ครบ50คะแนนเนี่ยน้องๆคนนั้นจะได้เป็นนักคณิตศาสตร์ตัวจิ๋วนะคะซึ่งกฎกติกาการนับคะแนนเป็นยังไงคะพี่โบ
ใบไม้นะคะเท่ากับ1คะแนนก้อนหินเท่ากับ5คะแนนส่วนขยะพลาสติกเท่ากับ10คะแนนใครที่เก็บมาได้แล้วเอามาใส่ตะกร้าที่พี่ถือได้เลยนะ
ทุกคนพร้อมไหม พร้อมแล้วเริ่มได้เลย
โอ้ใบนี้ใหญ่สุดเลยเนี่ยเผื่อได้โบนัสคะแนนทุกคนเก็บเลยรีบเก็บเร็วเร็วเร็ว
พี่ชาวีคะที่ฐานเก็บใบไม้นะไม่ใช่เอาเด็กจะเวอร์ไปไหนเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นงั้นผมขอถ่ายคลิปนี้เป็นการ ให้โรงเรียนอื่นได้มาเล่น นะครับผม
งั้นดีเลย
เต้นเลยเต้นเลย
ดีเลย เต้นครับเต้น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 
ต่อมาเป็นฐานที่สองนะเจ้า จะมีลุงคุณยายบ้านมาช่วยสอนด้วยเนอะ
มามาเนอ มือนี่ลุงสิสอนน้ำยาสมุนไพรล้างมือจากมะกรูดกับเกลือเนอ ของดีบ้านเฮาเป็นภูมิปัญญาคนดอยลุงรับรองว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอน มามา
บีบเบาๆนะลูกเดี๋ยวจะแสบตา มีฟองไหมคะคุณป้า
เหรอคะเนี่ย
โอ้โห ที่เป็นการรวมกันระหว่างวัตถุดิบท้องถิ่นและวิทยาศาสตร์รวมกันสุดยอดไปเลยอ่ะพี่ขอตั้งชื่อว่าโครงการล้างมือหอมกลิ่นดอย
นี่พี่ชาวีพี่นี่เวอร์ในทุกเรื่องเลยนะคะคิดว่าตัวเองถ่าย MV ได้ไงคะ
เป็นมากับทุกคนการศึกษาไม่ได้มีแค่ในโรงเรียนและแถมยังไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่แพงครับแค่เรามีใจรักในการเรียนรู้เราก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วครับ
น้องๆค่ะ
มานั่งรวมกันนะพี่มีให้เล่นอีก2ฐานเลยนะ
ใช่ฐานแรกนะคะ มีชื่อว่าต้นกล้าแห่งปัญญาค่ะ ซึ่งจะให้น้องๆเนี่ยปลูกต้นกล้าพร้อมกับเขียนความฝันของน้องๆลงไปนะคะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากพระพันปีหลวงที่ท่านเนี่ยช่วยส่งเสริมให้ชุมชนของเรามีรายได้ควบคู่กับรักษาผืนป่าไปด้วยนั่นเองค่ะ
อีกฐานหนึ่งนะคะเป็นการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ น้องๆจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะ
เย้
มามาใครอยากย้อมผ้ามานี่เลยนะ
ลุกเลยค่ะ น้องชื่ออะไรคะเนี่ยคนสวย
ทำยังไงจะ
ไปอวดเพื่อนเร็วเร็วเลย
สนุก
มากินข้าวกันลูก
โอ้ย หิวมากเลยค่ะ
เอา
ปลาทอดจ้า
มีปลาทอดไหมคะ
มีจ้า
เยะหยังหนูถึงมาทำค่ายที่เชียงใหม่นี่ล่ะ เหมือนที่ลุงจะห้ามว่ามีละอ่อนมาทำค่ายที่นี่
พวกเรามาขยายโครงการ SDGs 4 กันค่ะเห็นทุกคนได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กโตผู้ใหญ่หรือวัยชราในทุกพื้นที่ค่ะ
ใช่ครับและที่พวกเราเลือกมาที่นี้ก็เพราะพวกเราอยากให้พื้นที่ที่เขาถึงได้อยากได้มีโอกาสในการเรียนรู้เพราะบางโอกาสที่เรามีอยู่นั้นอาจจะเป็นทางชีวิตของใครบางคนเลยครับ
การศึกษาก็เหมือนแสงเทียนถึงมันจะน้อยแต่ถ้าหลายดวงรวมกันมันก็จะไปได้เหมือนแม่นก็เจ้า
แม่นเจ้า
พวกหนูทำให้ป้าคิดถึงคนคนหนึ่งเมื่อก่อนชาวบ้านแค่ทอผ้าขาย ชุมชนในไปวันๆแต่วันหนึ่งมีคนมาจากเมืองกรุงมาช่วยคิดเป็น product ทำให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
โอ้ฟังแล้วใจฟูมากครับการมากายครั้งนี้ทำไมพวกไม่รู้สึกเสียเปล่าเลยครับใช่ไหมครับพี่ชาวี
เออใช่แล้วครับน้องฟิลพี่ฟังแล้วใจฟูฟูเลยครับ
ต้องขอบคุณพระองค์ที่จูเทียนให้เฮาตั้งแต่ตอนนั้นมันเลยอยู่ในใจของมันดอยมาได้เหมือนแม่นขนาดนี้
โอ้งั้นพวกเราขอประคองไปเรื่อยๆจนกว่าคนรุ่นใหม่จะได้มานะครับ อิ่มแล้วอะไป
อิ่มแล้ว
ล้างจาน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 
ไปแล้วไปแล้ว
ในมุมหนึ่งของประเทศไทยที่ดวงอาทิตย์ขึ้นช้ากว่าเมืองใหญ่ครึ่งชั่วโมง ยังมีเด็กๆที่เดินเท้าขึ้นดอยเพื่อมาหาแสงแห่งการเรียนรู้ แสงนั้นเป็นแสงที่พระสมเด็จพระพันปีหลวง ทรงจุดไว้ผ่านงานพัฒนาศิลปชีพการอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อให้คนไกลที่สุดได้มีโอกาสเท่ากันทุกคน แม้ทางไกลแต่ใจเราจะไปถึง แม้ต่างถิ่นแต่เรายังเรียนรู้อยู่ด้วยกันใต้แสงแห่งความเท่าเทียม